สวัสดีครับ ข่าวด่วนวันนี้เกี่ยวกับกฎจราจรใหม่ที่หลายคนต้องรู้ โดยเฉพาะเรื่องความเร็ว ตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นไป ไทยได้ปรับเพดานความเร็วใหม่ เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน ทางหลวงทั่วไปขับได้ไม่เกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางยกระดับและทางด่วนจำกัดที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในเขตกรุงเทพ ถนนส่วนใหญ่จำกัดที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และถ้าขับใกล้เขตพระบรมมหาราชวัง ลดลงเหลือเพียง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิ่งสำคัญคือกฎนี้มีผลบังคับจริง มีการตรวจจับอัตโนมัติ หากฝ่าฝืนนอกจากโดนปรับ ยังมีโอกาสถูกตัดคะแนนใบขับขี่ จุดประสงค์ของกฎหมายคือลดอุบัติเหตุ เพิ่มความปลอดภัย ทั้งคนขับและคนเดินทาง สรุปง่ายๆ วันนี้ครับ อย่าให้เท้าหนักพาใบขับขี่หาย ขับช้าไว้ปลอดภัยกว่าแน่นอน มีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง xStoriesTeller เพื่อไม่พลาดเรื่องสำคัญที่คุณอาจไม่รู้ ขอบคุณครับ